ลูกสาวบ้านน้ำรั่วเหรอลูก
เช็ดน้ำให้แม่เร็ว
แม่ เพิ่งสระผมค่ะแม่
ส้มส้มจ๋า
อ๋อหนูเพิ่งสระผมเหรอคะ
สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ขอผ้าเช็ดหน่อย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่อำเล่น ให้พี่หญิงนั่งไหนพี่หญิงนั่งนี่เนาะ
แม่
ได้เลยค่ะแม่นั่งได้เลยเลย
หนูว่าพี่เก็บฉี่หรอก
อาจจะอาจจะ อาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นบูมที่สระผมทุกวันตรงนี้ใช่ไหม
หนูนี่แหละแม่ ใช่ค่ะแม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้
ตกใจหมดเลยค่ะ
แต่อยากร้อง จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
เย่แล้วหมดแล้ว
เอ้
นี
โอ้โห
่
ยคุณแม่ขยับมาเลยค่ะ
ไม่เห็นน้องอ่ะ
ไม่เป็นไรให้วันนี้ให้ซีนพี่หญิงคนสวยเต็มๆเลย
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ
ดีใจที่พี่หญิงมาน
คนจะแสนคนแล้วค่ะ
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ะ เหนื่อยเรื่องอะไรเหรอคะ
เต้นเมื่อกี้
ก็ไม่เห็นนะ
เหนื่อย เหนื่อยไหมลูก
ค่ะสู้ค่ะแม่
วันนี้พี่หญิงขายกี่ตัวคะ
วันนี้ขายตัวเดียวค่ะแต่ว่าสองแหละเพราะว่าจริงๆวันก่อนพี่บุ๋มมาขายตัวนี้ไปละ
อ่า
ก็เบื้องต้นพูดได้เลยเหรอคะ
พูดได้
ก็วันก่อนพี่บุ๋มมาแล้วก็คือบริษัทบริษัทของพี่หญิงอะชื่อ
จ้ะ
Mastery
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสาม เอส เค ยู แต่วันนี้เอามาแค่สอง เอส เคยู
อีกหนึ่งแล้วค่ะแม่
อีกหนึ่งก็เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ฮาโลวีนไงจะได้มาแบบธีมฮาโลวีน
อ่า
หรอเอาปะ
เออ
เอาไหม
เพราะว่าฮาโลวีนเราจะแต่งเป็นผี
เป็น Maleficent ไหม
อ่า
ชนะแล้ว
Well well
นี่
เออ
เออ
นี่คิดเป็นผีกาบผีตานีอะไร เส้นนะ
และอะไรอะไรนะอะไรนะอาจจะเต้น
อะไรเส้น
ก็ก็นั่นแหละวันนี้ก็เลยเอาตัวตัวตัวแรกของของแบรนด์เลยค่ะเป็นนมผิวกู้ผิวแก่พูดอย่างนี้ละกัน
เออ เป็นไกลหน่อย เอ อ
ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวแบบไม่แน่นคือเวลาเราอายุมากขึ้นอ่ะคอลลาเจนเราทำงานน้อยลงอ่ะคือจริงๆอ่ะคอลลาเจนเราเริ่มทำงานน้อยลงเมื่อเราหยุดสูงนะหมายถึงถ้าพอ
เฮ้ยนี่หนูหยุดสูงแล้ว
เรา ก็หยุดสูงแล้วเราหยุดสูงตั้งแต่
อ๋อ
สิบแปด สิบเก้าแล้วคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดสูงอะแปลว่าคอลลาเจนนะคะ
อ๋อ น้ำเย็นได้ไหมคะ
ค่ะคุณแม่
ทำอะไรอยู่ข้างหลัง
น้ำเย็น
จ้ะแม่อ่ะ cheer up ให้แม่อยู่ค่ะ
อ๋อเชียร์เหรอ
แม่น้ำเย็นหรือน้ำร้อน
แม่
ได้หมดเลย
งั้นหนูเอาน้ำเย็น
คือถ้าน้ำเอาน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำอุ่นน้ำอุ่นจะหอมมากอ่าน้ำอุ่นดีกว่า
น้ำอุ่นดีกว่าหนูอยากได้น้ำอุ่น
อาจจะโดนนะกินน้ำอุณหภูมิปกติ
หนูอยากมันเป็นนม
มันเป็นนมผิวค่ะคือส่วนประกอบ
งั้นหนูขอโปรก่อนหนูจะได้จับเวลา
โปรก่อนคือโปรวันนี้บอกได้เลยว่าพี่ไม่เคยจัดโปรนี้ที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเป็นเจนนี่ก็เลยจัดมาเลยปกติกล่องหนึ่งเนี่ยหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ อ่า
วันนี้ขายหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบและเอาไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งกล่องก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้
โอ
เท่านั้นเอง
แม่ทำถึง
้ยแม่ทำถึงแม่ทำ
แม่
ทำถึง
ถึง
ทำถึงทำถึงมากอืม <laughs> เจ๊ออยก็เอ
ไหม ถึงไหนถึงเนี่ยหลงไปหลายที่เหมือนกันนะ กว่าจะถึงนี่เอางี้ละกันนะคะบอกเบื้องต้นละกันว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวที่รู้สึกว่าเคยแบบสมัยก่อนมีคนชอบบอกอายุมากแล้วผิวจะยุ่ยเดี๋ยวยุ่ย
อ
จ้ะ
เดี๋ยวผิวยุ่ยติดมือนึกออกปะ
ว้าย
เข้าใจปะเคยโดนมากอย่าไปจับมันนะเดี๋ยวมันผิวยุ่ย
เคยครับ
หนูเคยโดนบอกว่าเนื้อปลาช่อนเน่า
ติดมือ อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไงเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคือความว่าผิวสวยหรือผิวดีมันไม่ใช่เรื่องของโทนของผิวแล้ว
ค่ะ เอ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของขาวแล้วสวยแล้วมันคือผิวที่ต้อง
อ ค่ะ
healthy
ว้าว
แปลว่าผิวที่เราจับไปแล้วมัน
น้ำอุ่นดีกว่า
อุ่นอี
แน่ นแล้วมันแน่นจากข้างในมันเหมือนเวลาที่เวลาที่เราเราจับลูกเราอะยูจินอย่างเงี้ย
นุ่มนิ่ม
นุ่มๆแน่นๆเนี้ยคือเราก็อยากจะกลับไปเป็นผิวเหมือนผิวเด็กใช่อะจับผิวพี่สิ
อืม อันนี้เหรอ อู้ โอ้ว่ะบูมดูดิ
เออเออนี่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 เด้อเด้อ
เอ้ยเอ้ยเด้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 
เด้อเด้อเด้อ
เจ๊ออยเออ
ไม่คือคือเราอะรู้สึกว่าการที่ผิวแน่นผิวดีอะค่ะมันต้องมาจากข้างในคือปกติอะเราจะได้ยินคำว่าอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
อ่า
จ้ะ
ปัจจุบันเนี้ยไม่ต้องไปแช่แล้วดื่มมันเข้าไปเลย
อ่
Oh my
เข้าไป
า
god
เลยเพราะว่า
ให้มันตรงจุด
ขนาดนั้นเลย
เชียร์แม่อยู่
แม่ตกใจ
คือ
ก็คือปกติเวลาเรากินเวลาเราดื่มนมตอนเด็กๆใช่ป่ะเวลาเราดื่มนมตอนเด็กเราอยากได้แคลเซียมเราอยากได้โปรตีนแต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะมันมีนมที่ช่วยในเรื่องของผิวด้วยคือสารสกัดหลักๆของ
ค่ะ ค่ะ อ่า
Milky Rei Milky Rei นะคะแบรนด์ตัวนี้นะคะก็คือมันมีคิเรอิเซราเป็น ceramide จากข้าวญี่ปุ่นนะคะสองเลยก็คือมีนมฮอกไกโดซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราทานนมเพื่อจะได้โปรตีนเพื่อที่ใช่ว่ามีรสสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ เฮ้ย หอมตั้งแต่ยังไม่ชงเลย อ่าหนูขออนุญาต
โอ้โ
นะคะแล้วก็
พี่หญิง
ห
อันสุดท้ายคือสันจมูก ปลาแซลมอนไม่ใช่สันจมูกเรา
อ่าตกใจ
Oh my god
สันจมูกปลาแซลมอนนะคะที่จะช่วยเพิ่ม
หมดเลย
proteoglycan หรือเป็นโปรตีนที่ช่วยกักเก็บน้ำมากกว่าไฮยาลูรอนอีกนะ
โอ้โห
อุ้ยชอบอ่ะ
กักน้ำได้ดียิ่งกว่าไฮยาลูรอนแล้วก็
ราคานี้คือสองกล่องนะจ๊ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจากราคาปกติเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าขายแบบเจ๊ออยเขาจะซื้อมามี
Everybody
เอ้ย
listen carefully
เอ้ย
This is my brand called Milky Ray นะคะ
เออ
ชงดื่มวันละหนึ่งแก้วได้ไหมไม่ได้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เริ่มออกเพื่อนบ้าน
ก็คือทานได้เลยแล้วก็ที่สำคัญแบรนด์เนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราผลิตที่ญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนั้นเวลาที่ดื่มเข้าไปอ่ะเราจะได้กลิ่นหรือความรู้สึกที่เป็นนมญี่ปุ่น
อืม อ่
อ๋อ
เคยเวลาเคยเคยเวลาไปกินนมแบบนม
า หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อหนูขอลอง
อ่ะนมก่อน
เดี๋ยวจะรอ
อาริกาโต
อะไรโอ้ยก็ใช่มาซา
อ่า เอ๊ะใส่มาสิด
เอ๊ะเอามึงออก
ี
เฮ้ย
อีสานนะใส่มาสิเด้
อีหยังล่ะ
มันไปทางอีสานค่ะแม่
ไม่ใช่ไปทางนั้นไป
เออ
ไม่แต่จะบอกว่าคือจริงๆแล้วว่ามาจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็สารสกัดทั้งหมดเหตุผลที่เราตั้งชื่อว่ามิวเรเอ่อ
อืม
Milky Rei อ่ะเพราะว่าสารสกัดทั้งหมดมาจากญี่ปุ่นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนมฮอกไกโดนะคะข้าวญี่ปุ่นคิริอิเซราคือ
เฮ้ยหนูว่าบางที
ceramide ธรรมชาติที่มีอยู่ในผิวเราอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ พี่หญิงสมมติว่าหนูกับบูมดึกๆบางทีเหนื่อยนะมึงกูว่าสักแก้วเนาะ
อร่อยครับ
ลองแบบชงร้อนไหม
อุ่นๆเนี่ยหนูร้อน
ชงอันนี้ร้อนไหมอุ้ยร้อน
โอ้ย
เล่นใหญ่ปะ
ชอบมากเลยอะค่ะ
ชอบมากชอบมาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หนูนั่งจับตั้งนานไม่เห็นเป็นไรเลย
ลอง ไม่
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อย่าอำพี่ดิ ไม่คือจะบอกว่ามันมันมันช่วยว่าแบบสมมติกลับมากลางคืนอย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการได้กินนมอุ่นๆหรือว่านมหอมๆอย่างเงี้ยจะทำให้เราหลับสบายขึ้นสดชื่นขึ้นหรือว่าตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถชงกับน้ำได้เลยพี่หญิงอะชอบกินกับขวด
อ่า สดชื่น สดชื่นสดชื่น
กินกับขวดแล้วก็เขย่าเขย่า
อ่าไหนลองไหมคะ
shake shake ไปเลยอะไรเงี้ยอ่ะลองไหม
Oh my god Oh my god
พี่หญิงดูเด็กมาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผิวเอยหน้าเอยเธอตัวจริงดูเด็กมาก
ใช่แม่
จริงเหรอขอบคุณนะคะ
จริงจริงบูมดูแก่ไปเลยอ่ะ
มีเพื่อนสนิทเป็นแพทย์
โอ้โห
เราไม่หรอกเราก็ดื่มด้วย เออโอเคโอเคเราก็ดื่มด้วย
อุ้ยพี่ดูเด็กมากเลย
ใช่พี่กินเนี่ยแหละ
เอาไอ้
ทำถูกปะ
มึงกูว่าแล้วมึงดูสิ
ดีมาก เรื่องเรื่องหมอเรื่องแพทย์ไม่ต้องพูด
เออไม่ต้องพูด
เมื่อกี้พี่เกดก็พูดเรื่องสคริปต์ไปทีนึง <laughs> น่ากลัวมาก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ พี่จะชอบเชคแบบนี้เลยเพราะว่าจะรู้สึกว่าละลายง่ายขึ้นแล้วก็
กี่ซองคะเขาบอก
เออวันละหนึ่งซองค่ะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าอร่อยทานวันละสองซองก็ได้
เอ
หนึ่งกล่องมีกี่ซอง
เพราะว่า
อ
ครับหม่ามี
หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซอง
นั่นแหละหนูว่าเจ็ดเจ
เอ้ยหนึ่งกล่องมีทั้งหมดเจ็ดซ็องสองกล่องสิบห้าสองกล่องสิบสี่ซอง
ดเนี่ยเห็นไหมหนูว่าแล้ว ถูกต้องนี่มันเป็นอย่างแม่หญิงพูดเลยนะทุกคนบูมอะ
มีฮาลาลไหมคะ
ไม่ไม่มีฮาลาลขอโทษด้วยกำลังขอค่ะ
กำลังขอค่ะ ใช่ใช่เนี่ยพี่หญิงทักมาบอกกำลังขอฮาลาล
ใช่กำลังขอฮาลาลอยู่ไม่มีฮาลาลแต่ว่าหลักๆคือเอ่อใครที่รู้สึกว่าปกติเวลาเราทาพวกเอ่อพวกแบบ
<laughs> ใช่
skin อะพวกแบบว่าเป็นโลชั่นอะไรเงี้ยมันจะได้แค่หน้าแต่อันเนี้ยคือได้ทั้งตัวนะ
ค่ะ โลชั่น
จ้ะ
แล้วมันไม่ใช่อาบมันคือกิน
เดี๋ยววันเนี้ย มันคือกินคือพี่อะขอโทษนะคะแต่ก่อนส้นเท้าอะพี่เป็นคนวิ่งมาราธอน
ค่ะ
ว้าว
เราแบบรู้สึกว่าส้นเท้าเราจะแบบแตก
จริงเหรอแม่
จริงแต่ว่าพอทานแล้วอะส้นเท้าเราเนียน
โอ้โห
อุ้ยไหนแม่
ส้นเท้าพี่เหมือนสากกระเบือสีขาวเลยอะ
อุ้ยแม่
<laughs> มันแปลว่าดีใช่ปะ
มัน มันมนอะ
มันมนมนใช่ไหมใช่คือมันไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าแบบเอออย่างเท้าหรืออะไรเงี้ยบางทีเราไม่ไม่ได้ใส่ใจมันเราจะใส่ใจผิวหน้าหรือผิวตัว
ใช่มันไม่
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะคือเขาดูแลทั้งตัวนะตั้งแต่หน้าลงไปถึงแบบทั้งร่างกายเลยบริเวณไหนที่เรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม อ่า
crack หรือว่าเหมือนเวลาเราเรียกว่าอะไรสมมติเรามีบ้านอย่างบ้านเจนนี่อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
คอลลาเจนเหมือนเสาหลักของบ้านแต่บางทีการทานคอลลาเจนอย่างเดียวมันอาจจะช่วยให้เสาหลักแข็งแรงแต่ว่าไอ้ปูนที่มันฉาบอยู่อ่ะมันอาจจะแบบแตกไปตามกาลเวลานึกออกไหมลูก
อ่า อ่า เข้าใจค่ะ
การทานมิลกี้เลอีอะค่ะสารสกัดพวกนี้มันจะทำให้ปูนที่ฉาบอยู่ตามบ้านอ่ะมันเนียนมันเรียบ
ค่ะแม่
เหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่มันเนียนมันเรียบมันสวยอยู่ตลอดเวลาแล้วทำให้ผิวของเราอ่ะรูขุมขนเราก็จะดูแบบแลดูเล็กลง
อืม ค่ะ
อืม
ผิวที่สวยคือผิวที่เล่นแสง
เอ
อ่า
เนี่ย
อ
ถูกไหมผิวที่สวยคือผิวที่เล่นแสงถ้าเราอยากมีผิวสวยผิวเราต้องแบบเขาเรียกว่ากระชับแน่นแล้วก็เนียนแล้วก็เล่นแสง
เอ้
โอ
ยอ้ยากสวยบเอาใหม่
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
<laughs> อยากสวยผิวเด็กแบบหญิงรฐาอ่า
นี่ มิลกี้เลอีเลยค่ะวันนี้โปรดีมากกล่องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นเอง
เอ้ยน่ารัก อีกร้อยชุดอีกร้อยเซตไปอีกร้อยเซต
อีกร้อยเซตอีกร้อยเซต
โอ้โห
ต้องบอกว่าโปรเนี้ยดีจริงๆนะหญิงไม่เคยทำโปรนี้มาก่อนเลยแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะขายมาปีกว่าแล้วการลูกค้าซื้อซ้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ใช่เพราะว่าลูกค้าชอบมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือทานแล้วมันหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นนมมันจะรู้สึกคาวไหมหรืออะไรไหมคือหญิงอ่ะเป็นคนที่ทานนมตั้งแต่เด็กดังนั้นพอมาหันมาทำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ที่เป็นรสชาติที่คล้ายนมหญิงเลยแก้
อืม อืม ค่ะ
pain point ทั้งหมดเลยก็คือใส่สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเข้าไปด้วย
ค่ะ มันไม่มันทานง่ายมากหอมมาก
มันเลยทำให้หอมใช่มันทำให้หอมด้วย
มีกลิ่นสตรอเบอรี่กับนมอะแกมันคือนมสตรอเบอรี่แล้วมันเหมือนฮอกไกโดอะ
ใช่แล้วปกติเวลาเรามี
ใช่
perception เรื่องนมฮอกไกโดฮอกไกโดคือประเทศเอ้ยคือจังหวัดที่หนาวที่สุดดังนั้นเอ่อวัวของเขาว่าจะมีไขมันเยอะเพื่อควบคุมให้เขามีเอ่อมีมีอุณหภูมิที่อุ่นถูกไหมอันนั้นนมที่เขาผลิตอ่ะมันจะมีความมันความหอมความเป็นแบบมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเราเลยเลือกนมฮอกไกโดค่ะส่วนคิเรอิเซราหรือข้าวญี่ปุ่นเราเลือกมาเพราะว่าอร่อยมากเพราะว่ามันมีเซรามายธรรมชาติจากข้าวญี่ปุ่น
เออ อืม อืม ค่ะ อื ม อ๋อ เนี่ยทุกคนดูนะพี่หญิงคือแบบใส่เปิดผิวมาให้ทุกคนดู
ที่วันนี้เพิ่งไปตีกอล์ฟมานะ
โอ้โห
โอ้โห
ตีกอล์ฟตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ตีกอล์ฟนี่ผิวต้องคล้ำผิวต้องเสียนะ
วันนี้เพิ่งตีกอล์ฟมา แล้วช่วงนี้บ้าบ้าตีกอล์ฟ
แล้วเอาดอด้วย
outdoor ค่ะแต่ว่าใส่ก็มีแบบใส่แว่นใส่หมวกนะ
โอ้โห
แต่ว่าตัวก็คือแบบพี่ไม่ชอบใส่แบบว่าเสื้อแขนยาวตีอ่ะมันมันเหมือนกับวงมันไม่สวย
อ่า
แล้วใส่แขนสั้นตีวงสวยไหม ก็ไม่สวยอยู่ดี
เอา พี่ไม่ได้นะ
<laughs> เป็นที่ตัวเรา
เราสวยอ่า
อาจจะเป็นที่ตัวเราแต่เราสวย
อ่าอีกห้าสิบเซตไปไปหนึ่งแถมหนึ่ง
ไอ้ห้าสิบเซต
จากพันสามแปดสิบเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบโอ้โห
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ อยากให้เปิดใจทาน เพราะว่าปัจจุบันเนี้ย พอเราออกจากบ้านไปเนี่ย เดี๋ยวใกล้จะหน้าหนาวแล้ว
อืม
หนาว หมายถึงว่าหนาวขึ้น
อ่า
อากาศเย็นลง ผิวเราจะแห้ง ผิวเราจะแตกได้นะคะ และที่สำคัญมันจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า ปัจจุบันแค่เราสูดอากาศเข้าไปอ่ะ มันทำให้เซลล์ของเราในร่างกายของเราอ่ะ เหมือนทำงานมากขึ้นอยู่แล้วอืม
ค่ะเนี่ยมีลูกค้ามารีวิวบอกว่าเขากินไปแค่เจ็ดวันคือผิวลื่นขึ้น
หญิงบอกเลยนะ หนึ่งกล่องเนี่ยมีเจ็ดซองนะคะ หญิงทานประมาณ สามถึงห้า วันน่ะ คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของผิวเลยถ้าเคยทานอะไรมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหญิงอยากให้ลองทานอันนี้เลย
อืม อืม
หญิงบอกได้เลยว่าสิบ สิบวันน่ะผิวจะเปลี่ยนแปลงไปเลยในทางที่ดีขึ้น อย่างแรกเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าผิวคุณลื่นขึ้นสาเหตุที่ผิวคุณลื่นขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยโปรตีโอไกลแคนตัวเนี้ยที่ได้มาจากสันจมูกปลาแซลมอนเนี่ยมันจะไปกักเก็บน้ำในผิวค่ะ
อืม อืม ค่ะ
กักเก็บได้มากกว่าไฮยาลูรอนอะปกติเราจะได้ยินคำว่าไฮยาลูรอนบ่อย
คือ หนูว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแห้งผิวหยาบกร้าน
ใช่
ผิวไม่ได้บำรุงอ่ะ
ใช่ คือผิวของของคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้บำรุงทั้งหมดหรือบางคนบำรุงแค่หน้าแต่ตัวไม่บำรุง
อืม ค่ะ และบางทีบางคนอ่ะโลชั่นก็ไม่รับไงก็ต้องกินเข้าไป
ใช่ใช่หญิงว่าดื่มเข้าไปเลย เพราะปัจจุบันเนี้ยแค่เราเดินออกไปจากบ้านอ่ะ มันมีทั้งแบบเอ่อฝุ่น มันมีทั้งทุกอย่าง มันเรียกว่ามีสารพิษต่างๆในร่างกายบางทีการการดูแลแค่ภายนอกอย่างเดียวมันไม่พอแล้ว
อืม ไม่พอ
มันต้องดูแลควบคู่กันไปด้วยการดื่มเข้าไปเลยเนี่ย
อ่า
มันจะช่วยทำให้เซลล์เราทำงานได้ดียิ่งขึ้น
โอเค
โอ้ my
อ
อ่ะขออีกตั่
god.
า
วหนึ่งค่ะมา